จุกจุกทุกคน ถาดนี้1,800คือเลิศเวอร์ กลับมาไทยคือกินทุเรียนแบบจุกมาก I love ทุเรียน
ละเอียดนะครับ มีแบบหน้าตาละเอียดละเอียดนะครับลงไปดูได้นะครับ มีว่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับอองอีกแล้วนะคะ วันนี้อองก็อยู่ที่เชียงรายเซ็นทรัลเชียงราย อากาศร้อนๆแบบนี้ในช่วงหน้าร้อน แล้วก็มาอยู่ที่ห้างนี่เป็นวันเกิดหลานชายนะคะ ก็จะพาหลานชายมากินข้าวที่เซ็นทรัลเมื่อกี้เพิ่งเอารถไปล้างนะคะ เอารถไปล้างที่ข้างๆเซ็นทรัลมันจะมีร้านประจำของอองที่อองชอบไปล้างคือเขาล้างดีมากๆ แล้วมันสะอาดเลิศเวอร์ร้านนี้เมื่อกี้ก็เอารถไปล้างนะคะ ดูน้องบี <laughs> ดูสีผิวลูกกับสีผิวออง ก็เมื่อกี้เอารถไปล้างเสร็จนะคะ เราก็มาเดินตากแอร์ในเซ็นทรัลเดี๋ยวพอรถเสร็จก็เดี๋ยว เราก็จะไปรับรถแล้วก็กลับบ้านค่ะ วันนี้ก็ มาเดินเที่ยวซื้อของกินข้าวชิวๆค่ะ Happy birthday to
-5 ไปแล้ว
you
-5 ไปแล้ว
เป่าเลย อ้าว งานวันเกิดใครเนี่ย งง อ้าว งง งง วันนี้มาซื้อทุเรียนอยากกินทุเรียนมาก ได้กินทุเรียนสมใจแล้วทุกคน กลับมาไทยต้องกินทุเรียนนะคะ มะยงชิดลูกใหญ่มาก ลูกเท่าไข่120วันนี้มากินบาร์บีคิวพลาซ่าปิ้งย่างบุฟเฟ่ค่ะ มากับครอบครัวนะคะ ทุกคนนั่งอยู่ฝั่งนู้น เรานั่งอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาล่องแพเปียกกันนะคะ มากับครอบครัว เรานั่งอยู่แบบจุดที่แบบโอเคมาก ปีนี้เรามาเล่นสงกรานต์นะคะ ที่สันโค้ง เป็นปีแรกของอองที่มาสันโค้งค่ะ แต่อองก็ยังเป็นคนขับรถเหมือนเดิมจ้า ทุกคนสนุกกันใหญ่ ตามรีวิวมานะคะ มากินหม่าล่า มาเชียงรายเพื่อมากิน มาจัดหม่าล่านะคะทุกคน อยากกินมานานแล้ว มาเชียงรายเพื่อมากิน ฉันจะกินและฉันก็จะกิน กิน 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 หม่าล่าจ้า มาจัดทุเรียนจ้า น่ากินมากที่ฉันกลับมาไทยรอบนี้ก็เพราะว่าฉันจะมากินทุเรียนเลยมาอยู่ยาว เพื่อมากินทุเรียนจ้ะ ซื้อทุเรียนเสร็จนะคะ ก็แวะมาเดินตลาด ลานเมืองก็ได้ของกินขี้เกียจกลับบ้านไปทำกับข้าวนะคะ เราก็เลยซื้อของกินแล้วก็ซื้อหนวดหมึกทอด นี่เลยจ้ะตลาดลานเมือง นี่จ้า วันนี้ของที่เราไปซื้อมานะจ๊ะ ของกินจุกๆ น้องบีร้องไห้แล้วเดี๋ยวต้องเอาน้องบีไปนอนแล้วทุกคน ลูกเงียบแหละ ไม่เป็นไร ถ่ายรีวิวต่อ วันนี้ไปซื้อหม่าล่า แล้วก็ไปซื้อทุเรียน ตั้งใจไปซื้อหม่าล่ากับทุเรียน แต่ก็ได้มาแบบนี้เลยจ้ะ จุกๆ มาเชียงใหม่ก็มากินทองสมิธนะจ๊ะ จอดรถเสร็จแล้ว ตอนนี้รอเขาเคลียร์โต๊ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินข้างใน ก่อนที่จะพาน้องบีไปเที่ยวสวนสัตว์ เสร็จแล้วนี่คือของที่เราสั่งมาทั้งหมดนะคะ I love โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วกินก๋วยเตี๋ยวทองสมิธอร่อยเหมือนเดิม กินเสร็จแล้วเราก็จะไป เที่ยวสวนสัตว์กันนะจ๊ะ ร้านที่เชียงใหม่คือแบบบรรยากาศร่มรื่นดีมาก ถึงแล้วค่ะทุกคนสวนสัตว์เชียงใหม่ ดิงดิงดิงน้องบี happy มากๆสวนสัตว์เชียงใหม่ตอนนี้คือเปลี่ยนไปมากเลยคือเลิศเวอร์
ขวามือตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่อยู่ของสิงโตขาวนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด3ตัวนะครับ เป็นเพศเมียทั้งหมดเลยนะครับ
รวมถึงปลานกเผือกอีกด้วยครับ
น้องบีชอบมากเลยนะทุกคนนี่เราเดินสองรอบแล้วนี่รอบที่สองแล้วคือนาง happy มากคือดูแล้วก็แบบกรี๊ดแบบวีดวีดวีดเลย มีความสุขมากเลย อันนี้เรามารอบที่สองแล้วนะเดินวนรอบที่สองแล้ว
ข้างหน้าจะเป็นทางลงเขา ครับ
กั้นเขตหรือเปล่า
ครับแต่ถ้าข้ามกำแพงไปก็จะเป็นนกฟลามิงโก้
ว้าวฟลามิงโก
ครับ นกฟลามิงโก้ใหญ่นี้มันบินได้นะครับไม่ต้องใช้รันเวย์มันก็บินได้ นะครับ แต่ที่มันอยู่กับเรามันบินไม่ได้เพราะว่า
จิงโจ้ดูหลานสาวดูจิงโจ้
ต้นไม้นะครับมันบดบังอย่างเงี้ยมันบินขึ้นไป
ถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคน แถแดนนี่โรงแรมของเรา ส่วนน้องบีก็อยู่อีกห้องหนึ่งนะคะ ไปเล่นกับ คุณยาย แล้วก็พี่ๆ วันนี้เราจะนอนเชียงใหม่หนึ่งคืน เช็คอินเข้าโรงแรมเสร็จแล้วเราก็มาเมย่าต่อ ตั้งใจจะมากินไหตี้เหลาทุกคน แต่ว่าไหตี้เหลาปิดปรับปรุงที่สาขาเมย่า ก็เลยเปลี่ยน plan มากินส้มตำแทนนะจ๊ะ สรุปนะคะ ก็มาช้อปปิ้งต่อ ทานข้าวเสร็จแล้วก็มาช้อปปิ้ง ดิ้ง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  มาเชียงใหม่ก็ต้องมากิน มนนมสดนะจ๊ะ กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานนะจ๊ะ ร้านมนร้านประจำ Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้ก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่ เราจะมาทานข้าวกันที่ร้านเช้าๆ เห็นรีวิวมาเยอะมาก ร้านนี้เลย อันนี้ของหลานชาย อาหารเช้าของน้าก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ส่วนนี้เป็นของคุณสามี นี่อาหารเช้าของเราแบบง่ายๆ ง่ายไม่ง่ายไม่รู้ ยามี อันนี้คือน่าทานมากแต่รอนานมากเช่นกัน 20 กว่านาทีนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาเซ็นทรัลต่อนะคะ มาช้อปปิ้งของใช้ให้น้องบีจ้า ของใช้ให้ลูกจ้า ไม่ได้กินที่สาขาเมย่าก็มากินที่สาขาเซ็นทรัลจ้า ไหที่เราจุกๆไปเลย เราไปเซ็นทรัลเราก็ไปซื้อของมาให้น้องบี เพราะว่าน้องบีอ่ะจะ6 เดือนแล้ว น้องบีก็ต้องกินข้าว เราก็ไปซื้อจานข้าว ช้อนข้าว ซิลิโคนกันผ้ากันเปื้อนนะคะ แล้วก็แปรงสีฟันยาสีฟัน เพราะว่าน้องบีเริ่มมีฟันแล้ว จุกปลอมของ เด็กสำหรับ 6 เดือนนะคะ และนี่ก็สมุก จุกสำหรับเด็ก 6 เดือนบวกเหมือนกัน คือจริงๆอ่ะเราซื้อมาเยอะแล้ว แต่ว่ามันเหลืออีกแค่ประมาณ 4 ขวดที่ยังไม่มีจุกเบอร์5เหลืออีกแค่ประมาณ 4 ขวด นี่นะคะ เตรียมพร้อมมากตื่นเต้นน้องจะกินข้าวแล้ว เคล็ดลับหน้าใสตูดใสของน้องบีนะคะ ก็คือใช้ยี่ห้อนี้คือใช้ดีมากๆ นี่ก็จะเป็นแบบที่ล้างหน้านะคะ <laughs> นางโกรธป๊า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 เอานางลงที่นั่ง นางไม่อยากลง ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้เช็ดหน้า คืนใช้แล้วหน้าไม่มีผื่นใช้ดีมาก ส่วนตัวนี้นะคะ ก็เช็ดตูดตูดเด้งมากเป็น oil อะค่ะ ใช้ดีเวอร์ นี่มีคนถามเข้ามาก็แนะนำ2ตัวนี้เลยจ้า อาทิตย์นี้มาทุเรียนเข้าเยอะมาก มีหลายสายพันธุ์หมอนทองชะนีแล้วก็นกกระจิบ เลิศเวอร์
840บาท
กลับมาไทยรอบนี้นะคะ ช่วงหน้าทุเรียน กินทุเรียนแบบจุกๆ น้ำหนักขึ้นมาเกือบ10 กิโลจ้ะ ทั้งหมอนทอง ทั้งนกกระจิบ ทั้ง ชะนีไข่คือแบบ จัดหนักจัดเต็ม กินทุกอาทิตย์นะคะ ทุเรียน อาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ ก็คือแบบถาดอย่างเงี้ยอองจะซื้อทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ4ลูก โอ้ my god มาดูแล้วแบบกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้เราจะมากินร้านนี้กันนะคะ น่าทานมากก๋วยเตี๋ยว ลำไยจ้าลำไยสด สดที่แบบสดจริงๆอ่ะไม่เหมือนที่นอร์เวย์ นอร์เวย์นี่คือสดแห้งแบบ กว่าจะไปถึงนอร์เวย์แล้วเนื้อก็คือไม่ฉ่ำแล้วจ้ะเนื้อก็คือเหี่ยว มีกลิ่นเปรี้ยวๆ ที่นี่ก็คือแบบลำไยสด ได้กินลำไยสดจ้ามารอบนี้ ขนมเปี๊ยะคุณขนเพชร คือ เรากดแทบจะไม่ทันนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งลูกหมาขอรีวิวแป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราไปกินกัน นี่นะคะ กดมา2ก้อน 300 กว่าบาท ถ้าหมาม่ารีวิวเธอก็พูด ถ้าหมาม่าไม่พูดเธอก็ไม่พูด <laughs> ตลกมาก นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปกินแล้วนะทุกคน เมื่อกี้เราก็เอามาเวฟนะคะ ประมาณสัก2นาที เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเยิ้มหรือเปล่า กดมา2ก้อนทุกคน โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก ร้อนเลย นี่จ้า เดี๋ยวจะลองชิมดูนะจ๊ะ God Oh my god Oh my god ไส้แบบจุกจุกเวอร์